พร้อมกันยังจากที่สรุปกันก็คือชั้นเนี่ยมันมันก็น่าจะเป็นห้องพักคนไข้นะฮะ
โอเค
เจ็ดเฮีย ไอ้ซัด
ไอ้คือหมงมงชนผมก็ไม่รู้ว่ะโอเคโอเค
<laughs> นี่ไง
โหสามแปดเลยเหรอ
เฮีย
อ๋อไม่ใช่สี่เก้านี่หว่า
เฮีย
โหสี่เก้านี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ก็โรงพยาบาลนี้เปิดมาน่าจะราวๆสามสิบปีอะ
เออ
ที่เคยเปิดมา
อืม
แล้วก็เปิดใช้บริการแล้วก็มีเหตุจนต้องโดนปิดไปอะ แล้วคือเฮียอะไรเนี่ย
อ๋อ เช็ดป้ายให้น้องเขาหน่อยดิมัน
ให้ทำอะไร
มองไม่เห็นชื่อว่ะนั่ง
อะไรนะ
มองไม่เห็นชื่อน้องเขาอะ
เช็ดเช็ดด้วย
เออเช็ดหน่อยพอมีผ้ามีอะไรป่ะเออพอมีผ้ามีอะไรป่ะ
เดี๋ยว ให้เช็ดด้วย เฮีย
ให้มันเห็นชัดๆหน่อยอะ
โอ้โห กู อืม ก็ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรขึ้นมาเลยโอ้มึงมาเป็นชุดเซ็ต box set นั่งตรงนี้เลยเหรอ
เออ
กูมาทำอะไรวะเนี่ยตรงนี้เนี่ย มึงบอกให้กูมาดูผีเฉยๆโอ้โห เอาอ่าเนี่ยเทียนอยู่นี่
อ่าแหละจุดให้หมด
ธูปอยู่นี่เอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากับข้าวอะไรออกมาเตรียมกันก่อน
เอานะคิดซะว่ามาหาเพื่อน
อะไรวะก็แก๊กก็แก๊กมึงอย่ามาก็แก๊กขึ้นเฮียกูกลัว
อืม
อ่ะแล้วต้องทำไงอีกไอ้เฮียธูปก็ติดยากเหลือเกิน อ่ะวันนี้ก็ถือ ว่า เป็นวันเกิดของน้องมนูนนะฮะก็ขอให้น้องมนูนเป่าเทียนนี้เอาไอ้เฮียไม่ติดเดี๋ยวปักแม่งเลยสัตว์เอ้ย
อือฮึ
ผู้ชมทางบ้านใครอยากจะมานั่งดินเนอร์กับผมโอมากาเสะตรงนี้ก็มาได้นะฮะ อ่ะโอเค อ่ะ นี่ของน้องมนูน นี่ของน้องดิว นี่เอาไป กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดี ข้าวไก่ทอด เคี้ยวไปคำแรกผมบอกเลยตรงๆนะ
ยังไง
เย็นเจี๊ยบเลย
เหี้ย เขาไม่ได้เวฟอาจจะไม่ได้เวฟมา
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้าวเย็นเจี๊ยบอาจจะวางไว้นานแล้ว ข้าวเก่าปะวะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเป็นเครื่องเส้นไข่ปะเนี่ยเอามาให้กูกินเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะดี กำลังหิวเลยฮะ
อ่าฮะ
มนูนไม่เห็นยังไงเลยมนูนไม่หือไม่อือเลย อืม
มา
เสียงขวดล้มมาจากไหนไม่รู้
ก็
มนูน มนูนมาแล้วคิดว่ามนูนมาแล้วลมวาบเลย
อ๋อ เหรอ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ลมไม่พัดเลยนะถ้า ถ้าถ้าถ้ากล้องเห็นต้นไม้เนี่ยไม่พัดเลยนะ เออแต่ลมวาบเลย ลมพัดวาบแบบขนลุกเลยไอ้เหี้ยนี่ของจริงเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน เหี้ยแม่งติดคอด้วย
ได้ได้ อืม
อยู่คนเดียว เววา เออ จากตรงนี้ก็ พี่หมงเมืองชนห้องพี่หมงเมืองชนกับห้องน้องมนูน นวลสนธินะ ก็ไม่มีอะไร ไปตรงไหนต่อ
ตรงไหนที่ว่าน่ากลัวให้ลองมองใต้หว่างขาดูครับว่าจะเห็นอะไรไหมอยากดูอ่ะตรงนี้เลยอ่ะ
นี่เลยลิฟท์ที่บอกลิฟท์ที่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก้มไปแล้วก็ ช่องลิฟต์เนี่ยที่มีคนมาท้าพิสูจน์แล้ว แล้วตกลงไปเสียชีวิต
อ่ะฮะ เออ
อ่านะ
ได้ได้ระวังนะกินอิ่มๆเนี่ยค่อยๆนะไม่ต้องรีบ
อือหือความดันขึ้นแล้วกู
<laughs> เนี่ยห่วงตรงนี้แหละ
มีอะไรไหม ไม่เห็นนะ
กลัวหน้า กลัวหน้ามืดแล้วหงายลงไปชิบหายเลย
<laughs>
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆ คลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์ กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า